สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเบนนะคะจะพาจะมาสอนในหน่วยคมนาคมนะคะครูเบนก็จะพามาสอนอาเส้นทางการขนส่ง นะคะ ก็จะมีทางน้ำทางบกนะคะ ทางอากาศนะคะ ที่เรารู้จักมักคุ้นกันนะคะ วันนี้นะคะการคมนาคมนะคะก็คือการ เดินทางไปมานะคะอ่านะคะรถที่เราใช้ไปก็เป็นยานพาหนะนะคะที่ใช้ในการ อ่าการด้านการเกษตรนะคะนะคะ อ่าก็จะเป็น ใช้ในการเดินทางเหมือนมอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็รถยนต์ที่ผ่านไปมา ไม่ว่ารถบรรทุกต่างๆนะคะ อ่าจะวิ่งอยู่บนบกนะคะ แล้วก็เบ่งออกเป็นทางบกนะคะ ตัวอย่างนี้ ส่วนในด้านทางน้ำ นะคะอ่าก็จะเรียกว่าเรือ เรือก็ยังมีหลายประเภทนะคะ วัตถุประสงค์การใช้เรือที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็น เรือประมงใช้ในการประกอบอาชีพหาปลาหรือเรือรับนักท่องเที่ยวนะคะ เรือขนส่งลำเลียงสินค้านะคะ แล้วก็ทางอากาศนะคะ พวกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ต่างๆ ที่อยู่บนฟ้าที่เด็กๆเคยทราบกันดีนะคะอ่านี่มาแล้วหนึ่งคันนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ รถยนต์นะคะ ที่เด็กๆก็ จะเห็นแล้วก็คุ้นเคยกันนะคะก็จะมีการขนส่งนะคะ ก็คือเรา ขนส่งเพื่อเดินทางความสะดวกสบายของเรานะคะ ในการใช้งานต่างๆนะคะ เป็นต้นวันนี้นะคะครูเบนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย